ตามต่อนะคะพี่จ๋านะคะ เรามาตามต่อกันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราจะทำการกดนะ ทุกคนเคยเห็นตรงนี้ไหมอ่ะ เยอะมากเลยเนาะ ตอนนั้นจะเป็นตอดำๆเพียบเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือเหลือเล็กๆขาวๆตามกันนะคะ
มันเหมือนงูมาฉกอะ
นิดนึงนะลูก
จุดนี้น่าจะปวดหัวจี๊ดอะจี๊ด
นิดนึงนะลูก นิดนึงนะลูก อีกนิดนึงนะลูก นะ มันอยู่ลึกค่ะ ทุกคน มันก็จะกินเนื้อผิวลงไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ถ้ายิ่งเราเอาเขาไว้นานเท่าไหร่นะคะ เขาจะยิ่งกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่หมดแล้วค่ะทุกคน ทุกคนตามต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องกันนะทุกคนนะ เจ็บเลยลูก นิดหนึ่งนะลูกนะ
น้องไม่ตอบแล้วอะ
อันนี้หัวใหญ่ หนึ่ง สอง สาม ไม่ออก ขออนุญาตเปิดแผลแป๊บนึง ใหญ่มากจริง ขับไม้เลยลูก ไม่สุดขอที่หนึ่งนะคะ
ถ้าสุดนี่คือโล่งเลยไม่ต้อง
หายใจลง ใช่ ถ้าสุดก็คือหมด ถ้าหมดก็คือหาย แต่ถ้าไม่สุดก็คือไม่หมด ถ้าไม่หมดก็คือยังไม่หาย เจ็บหน่อยนะลูก
เม็ดนี้ส่งท้ายเม็ดใหญ่
มือพี่พองแล้วลูก ได้ปะ
เรามาดูเม็ดใหญ่ส่งท้ายคลิปนี้นะ
โอเคนะคะ หลังจากที่เราเกลี่ยสิวเรียบร้อย เราไม่ลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชค่ะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวของเราอะค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากบอกเลยนะคะ เปิดหัวสิวได้อย่างดี มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้นะคะ มาร์กล้างสารเคมีใต้ผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวพอกหลังจากการกดสิวลดการอักเสบการแดงของผิวการระบมของผิวได้อย่างดีมากๆตามต่อตรงนี้เลยค่ะพี่จ๋านะคะ เนี่ยดูกันนะคะ จุดนี้เลย